ครับวันนี้วันเลิกงามยามดีอีกแล้ว ส่งโดรนอีกแล้ว ไม่ต้องขายใครแล้ว ขายพวกกันนี่แหละ ง่ายดี <laughs> เซเนสเซเนสขายพวกกันนี่แหละว่าเดี๋ยวพาไปดูโดรนกันเซเนสจัดอะไรไปบ้างครับอ่ะครับมีป้ายให้หนึ่งผืนแล้ว เซเนสเถ้าแก่ไร่อ้อยครับผมนี่ เลือกโดรนเป็นโดรนสิบเอ็ดลิตรครับสิบเอ็ดลิตรนะสิบเอ็ดลิตร แต่มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูนี่ครับก็คือเป็นโดรนขนาด สิบเอ็ด ลิตร แต่ใส่ถัง สิบเจ็ด ลิตรไปให้แล้วนะครับ กล่องควบคุมเป็นกล่อง วี เก้า เรียบร้อยครับ จัดให้ครับงามๆเลยเป็นมอเตอร์ เอ็กซ์ แปด ครับ แบตเตอรี่ได้เป็น สิบสี่ เอส หนึ่งหมื่นหกพัน มิลลิแอมป์ครับผม สิบสี่ เอส จัดไปเลยนะตู้ชาร์จ จัดไปเป็น พี ซี สามพัน อีก ไม่พอรีโมท เอช สิบสอง Pro นี่ครับกระแปงกล้วยกองแปรงซักผ้าแปรงสีฟันผ้าแถมให้เสื้อคลุม ไม่ใช่เสื้อคลุมดิ เสื้อหมวกครับ นี่ จิ๋วแต่แจ๋วครับ จัดไปหัวเจ็ตครับสองหัวเลยครับ บินง่ายๆครับ สบายๆ ไม่ต้องห่วง นิ่ม นิ่ง ทำงานได้เร็วครับคล่องตัวคนเดียวทำงานสบายครับ เสี่ยเนสของเราครับ จัดไปขอบคุณมากครับ ขายพวกกันแล้วไม่ต้องขายใครละครับ